ก็กราบสวัสดีเพื่อนรักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องเพื่อนรักนะทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม Cocktail Night นะ หรือว่าค่ำคืน Cocktail นั่นเองนะ วันนี้มาเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้านะเพื่อนๆก็พกงบมา พันห้าร้อย นะ ก็มาดูกันว่าวันนี้นะจะสามารถปั้นเพื่อนรักคนนี้ได้ไหม Are you ready? ไปกันเลยดีกว่าเพื่อนๆอ่าทุนพันห้านะ เดี๋ยวจะลอง bet สักเท่าไหร่ดีเพื่อนๆเอาสัก สามสิบ นะ auto ไป หนึ่งพัน ครั้ง อย่าลืมเปิดเทอร์โบนะเพื่อนๆอ่ะ มาดูกันว่าวันนี้หุยมาถึง free game จะเข้าเลยเหรอ โอ้โห เข้าก็สวยดิ อย่าหลอกลวงกันนะ อย่าหลอกลวงกันนะ อ่ะอิวอ่ะ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง scatter เป็นต่อไหม เป็นต่อไหม โอ้ my god นะ เป็นรองนะทุกคนนะนี่ เป็นรองนะแม่นะ ไม่ได้เป็นต่อนะ เป็นรองนะคะ เออ หลอกกันได้ หลอกให้ดีใจอ่ะ scatter อ่ะ มาดูกันทุกคน มันเพิ่งเริ่มต้นนะเกมนี้นะ มันเพิ่งเริ่มต้นนะ จากทุนพันห้าตอนนี้นะทุกคนเราไม่ได้ตามทุนนะทุกคนก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน พอไปวัดไปวาได้อยู่นะเออสวย แต่ว่าชุดนี้นะ วัดไม่น่าจะให้เข้านะ น้องลำยองต้องเปลี่ยนไปใส่ผ้าถุงนะ <laughs> เพื่อนรักของเราคนนี้ชุดนี้ไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านไม่ผ่าน ต้องใส่กางเกงขายาวหรือไม่ก็ผ้าถุงไปเลยนะไอ้เพื่อนรัก จะใส่ขาสั้นเอวลอยแบบนี้เข้าวัดไม่ได้นะ ห้ามเด็ดขาดนะ มันไม่เหมาะสมนะเอออ่ะ ตอนนี้ทุกคนเรานำทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็สบายใจได้นะทุกคนนะ หมุนไปก่อนนะ เดี๋ยวมันแตกเอง <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหมอะเพื่อนๆ พอจะใช้ได้ไหมอะเอาละทุกคน และตอนนี้นะคะ เราก็เริ่มกลับไปอยู่จุดเดิมอีกแล้ว ยังไงสำหรับ bet สามสิบ คือซ่ามากนะทุกคนนะสำหรับ bet สามสิบ แล้วก็ทุนพันห้าเนี่ย bet สี่สิบ ยิ่งซ่าไปใหญ่เลยค่ะแม่ เลี้ยงเป็นบิงโกเลยเมื่อกี้พอจะมีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกันนะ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  พอจะมีโอกาสไหมให้เรากลับมาละกัน หนังสือเล่มเดิมอาจจบไม่เหมือนเดิม เรื่องนี้เป็นฉบับปรับปรุงที่ผ่านมาให้มันเป็นอดีตเอาทุกคนร้องเพลงแบบสตริงเป็นเพลงลูกทุ่งเฉย เก่งปะล่ะ เก่งไม่ไหว อุ้ย มาแล้วค่ะฟรีเกม มาแล้วจ้ะแม่ มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ สะบัดบ๊อบรอเลยค่ะตอนนี้สะบัดบ๊อบรอเลย โอ้โห มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะทุกคนนะเมื่อกี้ก้มหน้าก้มตานะหยิบน้ำจะมาดื่มทุกคน อ่าได้เอาฟรีเกมคือแบบสวยๆไป สวยๆไป เหลือสี่หมุนฟรีเกมรอบนี้รู้สึกจะไม่ปังเท่าไหร่นะทุกคนคิดเหมือนกันไหม คิดเหมือนกันไหม บี หนึ่ง ว่าไง บี หนึ่ง ว่าไง บี หนึ่ง ว่าไง บี สอง ว่างั้นแหละ พอจะมีโอ้ยฟรีเกมรอบนี้ น่าเกลียดมากทุกคนไม่โอเคเลยอะ ไม่โอเคเลยอะ ปวดท้องมากตอนนี้ ปวดท้องไม่ไหว เมื่อกี้ฟรีเกมแบบ เกลือมากอะทุกคนอยากจะบอกว่ามันเกลือมากๆเลยอะ เกลือแบบไม่มีอะไรกั้นเลยอะ ไม่ไหวนะ มานี้ต้องต้องการทุกคนต้องการมาก ฟรีเกมเมื่อกี้คือเกลือมากทุกคนอยากจะออกจากเกมนี้มากเลยนะ แต่ก็ต้องอดทนไปก่อน <laughs> มาครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ก็คือเบ็ดเก้าสิบวัดใจนะทุกคนนะ เพื่อนรักเหมือนจะหักเหลี่ยมโหดยังไงไม่รู้นะตอนนี้นะ มากะ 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 What the fuck What the fuck Fucking hero <laughs> อุ้ยตอนนี้เป็นบ้าแล้วทุกคนตอนเนี้ยสติสตังค์ไม่มีนะ สตังค์ก็ด้วย เลอะเทอะไปหมดแล้ว ไม่ได้อาบน้ำนะ หนักกว่าเดิมอีก หนักเกินปุยมุย ปุยมุย วิ่ง มาค่ะ ขอแก้ตัวแล้วกันอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนรักรอบนี้เพื่อนรักไม่แตกให้นะ เพื่อนรักต้องโดนในประเทศนะ อ่ะทุกคนรอบนี้นะ ถือว่าโอเคเลยนะทุกคนไม่มีคำว่าเกลือมาใกล้ชิดเลยนะตอนนี้ นะ เริ่มแล้วทุกคน เริ่มเลย สวย แต่น้อยไป เหลือเจ็ดหมุน ขอแบบงามๆเลยนะ เดี๋ยวเลขเกมนี้ให้เวลาอีกประมาณห้านาทีทุกคน ห้านาทีมีเวลาจำกัดมาก โอ้ เสียงแหบเสียงแห้งมาก งงมาก เสียงแหบไม่ไหวทุกคน อ่ะ ฟรีเกมเมื่อกี้ไม่ปังนะ ขออนุญาตเปลี่ยน bet มาเป็น bet ร้อยห้าสิบวัดใจไปเลยนะ วัดใจไปเลยจ้ะแม่ อืม วัดใจได้ไหมอ่ะ วัดใจได้ไหมอ่ะทุกคน ขอปล่อยวางกับเกมนี้หน่อยนะทุกคนนะ ตอนนี้คือแบบว่า ไม่ไหวแล้วแม่ ฟรีเกมก็ไม่ปังนะ จะเอาตรงไหนมาปังกับเขาวันนี้เกมนี้ ฮะ แตกนอกเหรอ หรืออะไร แตกนอกเหรอทุกคน เกมนี้ อ่ะ เปลี่ยนเบ็ดอีกนิดนึงแล้วกันทุกคนนะ คือขนาดของเบ็ดที่เพิ่มขึ้นนะทุกคน ก็คือขนาดความหัวร้อนเหมือนกัน <laughs> คือแบบเออ อยากจะแบบ หนีเกมนี้ไปก่อนนะทุกคน เกมนี้คือแบบ น่ากลัวมาก แตกยากมากทุกคน แต่ว่าช่วงแรกที่เกมนี้เข้ามาใหม่อะ คือแบบปังเกิน แต่ ช่วงหลังๆคือแบบไม่ได้เลยอะ ไม่โอเคเลย บ่นเป็นอะไรเลย อือมา ฟรีเกม bet สองร้อยทุกคน มาแล้วค่ะ ฟรีเกม bet สองร้อย รอบนี้น่าจะเป็นฟรีเกมรอบสุดท้ายและที่จะ พักก่อนนะ เกมนี้นะ ต้องพักก่อนนะ คือเข้าจังตังไม่จ่าย <laughs> ฟรีเกมอะเข้าจังตังไม่จ่ายทุกคน งงนะ งงอยู่นะแม่ เข้าจังตังไม่จ่าย อ่ะ เหลือหนึ่งหมุน อู้ มาอยู่นะทุกคน เมื่อกี้มัวแต่แบบเออไม่มองไง เฮ้ยได้อยู่ทุกคนได้อยู่ โอเคค่ะ หยุดค่ะ หยุด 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 หยุดนะ สำหรับทุนพันห้าวันนี้นะทุกคนนะ กับเกมค่ำคืนค็อกเทลนะทุกคน หรือว่า Cocktail Night นั่นเองนะ ก็ มา มาได้ช็อตสุดท้ายนะทุกคน ก็โอเค คือให้อภัย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน <laughs> คือกว่าจะมาแตกช็อตท้ายก็เล่นเอาหวาดเสียวเหมือนกันนะ เล่นแบบหัวร้อนนะทุกคน bet สูงเกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ยไง โอเคนะคะ ใครที่ชอบเกมนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะเพื่อนรัก แล้วก็ส่วนใครอยากจะเล่นค่ายเดียวกันก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปเลยนะทุกคนแนะนำอย่าทำตามเด็ดขาดทุกคนห้ามลอกเลียนแบบรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคน โอเคทุกคน บุยบุยค่ะ